ชวนอ่านวันละครั้งหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต วันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่แล้ว แนะนำวิธีอ่าน ให้เข้าถึงสาระสำคัญการมีชีวิต อย่างตรง ตามที่ผู้เขียนประสงค์จะสื่อสาร และอย่างลึกซึ้งถึงที่สุดได้จริงๆ โดยบอกให้ทราบว่าหนังสือนี้เขียนแสดงความจริงของชีวิตโลกและธรรมชาติ ไปตามที่มันเป็นจริงอย่างไร ก็เขียนไปอย่างนั้น คือแบบที่ภาษาพระท่านเรียกว่ายถาภูตญาณ หรือยถาภูตญาณทัศนะ คือเห็นตามปัญญา ตามที่มันเป็นอย่างไร คือมันเป็นอย่างไรก็เขียนไปอย่างนั้น ซึ่งจะเขียนแบบนั้นได้ ผู้เขียนก็จะต้องเขียนขณะที่จิตของตนว่างจากอัตตาตัวตนคนสัตว์ คือไม่เอาความรู้สึกของตัวเองเข้าไปแทรกแซงขณะเขียน จนถึงกับมีกติกาว่าถ้าจิตยังรู้สึกมีอัตตาตัวตนคนสัตว์อยู่ คือมีตัวเองผู้เขียนอยู่ ก็จะหยุดเอาไว้ก่อน ยังไม่เขียนในตอนนั้น จนกว่าจะกลับไปฝึกจิต เจริญสมาธิภาวนามาใหม่ ให้จิตมันว่างจากตัวตนคนสัตว์ได้จริงๆ ก็จึงค่อยเขียนต่อไป เมื่อผู้เขียนเขียนด้วยอาการอย่างนี้หรือด้วยกติกาเช่นนี้ ผู้อ่านจะอ่านสิ่งที่ผู้เขียนเขียนเข้าใจได้ดีที่สุด ก็ต่อเมื่อมีจิตแบบเดียวกัน ก็คืออ่านด้วยจิตที่ว่างจากอัตตาตัวตนคนสัตว์ คือว่างจากผู้อ่าน คืออ่านด้วยสติปัญญาที่รู้ตื่นเบิกบานจริงๆ ซึ่งก็เข้าใจว่ามันไม่ง่าย หลายคนก็อาจจะทำไม่ได้จนตลอดชีวิต ซึ่งถ้าจะไปรอให้จิตมันถึงขั้นนั้นก่อนค่อยอ่าน ก็อาจจะไม่ต้องได้อ่านกันพอดี ดังนั้นก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็เอาแค่แยกแยะภาษาออก คือมองให้ออกระหว่างภาษาคนภาษาธรรม ทางพระท่านเรียกว่า ไอ้สมมติโวหารหรือ ปรมัตถโวหาร บุคลาธิฐานหรือธรรมาธิฐาน เนี่ยคำอย่างนี้มันก็มีมาตั้งแต่ในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาอยู่แล้ว ก็คือคำสอนในทางศาสนาท่านก็จะแยกแยะอย่างนั้น ที่จริงแม้แต่ คำศัพท์ทางวิชาการต่างๆมันก็ต้องมีศัพท์เฉพาะของมัน ไม่ใช่เฉพาะในทางศาสนาเท่านั้น แม้แต่วิชาการ จะอ่านวิชาการเข้าใจก็จะต้องรู้ศัพท์แสงทางวิชาการนั้นๆอันนี้เป็นธรรมดา ดังนั้นก็ ให้แยกแยะภาษาให้ออกแบบที่หลวงปู่ทาสท่านเรียกว่า ภาษาคนภาษาธรรม <laughs> เพราะภาษามันปนกันอยู่ระหว่างภาษาคนภาษาธรรม เช่นภาษาบาลีว่านิพพานที่เราเอามาเรียกกันใน บ้านเราว่านิพพานคือสิ่งสูงสุดในพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าอินเดียโบราณเขาจริงๆเขาก็ปนกัน <laughs> อย่าง นิพพานก็เป็นภาษาแบบชาวบ้านอย่างข้าว ร้อนพอมันเย็นลงก็เรียกว่าข้าวนิพพาน สัตว์ที่มันดุร้ายพอมาฝึกให้เชื่องก็เรียกว่าสัตว์นิพพาน แล้วเราก็เอามา พูดถึงจิตใจของเราที่แต่ก่อนมันเร่าร้อนด้วยกิเลส พอมัน ดับระงับกิเลสนั้นได้ ก็เรียกว่ากิเลสนิพพานอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ศัพท์หรือคำพูดในทางภาษามันก็ใช้ปนกันอยู่ การจะอ่านหนังสือนี้ให้เข้าใจ เบื้องต้นก็คือแยกแยะภาษาให้ได้ และถ้าจะให้ดีที่สุดก็ต้องอ่านด้วยจิตที่ว่างจากตัวตนคนสัตว์ ก็แนะนำกันไว้อย่างนี้นะครับ